ฉันมาเรียนเปลี่ยนรำไปดำแห่งนี้ ได้รู้ถูกรู้ไม่ดีมีการศึกษา
เกิดเป็นเณรเดินดินบิณฑบาต เณรก็อาจมีรักได้ไม่ใช่หรือ รักกับเณรไม่บาปอย่างเขาลือ เณรก็คือรัก
โยมมาทำบุญอาหารเต็มโต๊ะเลย เลือกฉันไม่ถูกเลย
พระอาจารย์เคยบอกว่าที่มีโยมเยอะขนาดนี้เป็นเพราะพวกเราตั้งใจเรียนกันนะ
เออเณรจัง แล้วเมื่อคืนแปลหนังสือได้กี่หน้าล่ะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แค่2-3หน้าเอง พอดีเผลอหลับไป
งั้นฉันเสร็จเราไปแปลหนังสือกันต่อเนาะ เออ เณรไผ่ไปด้วยกันไหม
ไม่ไป แปลแล้ว เก่งแล้ว จะนอน จานอะไรนักหนา คนเขาจะหลับจะนอน
เณรจัง ปีนี้พระอาจารย์ท่านบอกว่าผู้สอบได้จะให้ทุนด้วยนะ
ดีเลย ถ้าเอาใช้เป็นทุนการศึกษาพอแล้ว ก็ส่งกลับให้โยมพ่อและโยมแม่ใช้ด้วยดีกว่า
เยี่ยมเลย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เป็นไรน้องเณรมานั่งเศร้าคนเดียว
เปล่าครับ แค่ฝุ่นมันเข้าตา
ดูละครหลังข่าวเขาได้หรอน้องเนน จะเสียใจไปทำไม สอบไม่ได้ปีหน้าก็ยังมี
พี่ก็พูดได้ไง ก็พี่ผ่านแล้วนี่
กว่าพี่จะผ่านอ่ะมันก็ไม่ง่ายเลยนะ
พี่ทำไงเหรอ ช่วยผมหน่อยดิ
ได้แต่มีข้อแม้นะ
อะไรเหรอครับ
พี่จะให้น้องเนน เอาใบไม้ในวัดของเรามาให้เยอะที่สุดที่น้องเนนจะเอามาได้
เอามาทำไมเหรอครับ
เถอะนะ
ก็ได้ครับ คอยดูนะ จะเอาไปถมพี่เนนให้มิดเลย ได้แล้วครับพี่เนน
เยี่ยมมาก เอาล่ะฟังพี่เนนนะ ใบไม้ที่น้องเนนเอามาอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ แต่เรารู้หรือไม่ว่าใบไม้ที่มันเหลืออยู่จากในวัดหรือว่าบนโลกของเราเนี่ยมันเยอะยิ่งกว่าอีก ซึ่งใบไม้ที่น้องเนนเอามาอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนความรู้ของน้องเนนที่มีอยู่นะตอนนี้ ส่วนสิ่งต่างๆที่เรายังต้องศึกษาอยู่ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเหมือนใบไม้ที่น้องเนนเอามาไม่ได้ไง
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมรู้สึกว่าผมยังต้องศึกษาอะไรเยอะเลย ว่าแต่ทำไมพี่เนนเก่งถึงเก่งจังเลยครับ
พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนมาอย่างนี้ ยังมีอีกเยอะแยะเลยเราให้เราไปศึกษาอยู่
ฉันมาเรียนรำไปดำแห่งนี้ ได้รู้ถูกรู้ไม่ดีมีการศึกษา มีความรัก มอบไว้ มีให้ตลอด